พบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับเป็นพลังดวงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 นี้นะครับซึ่งเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นพลังดวงโดยภาพรวมๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่อ่านออกมาก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั้นก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนะครับพลังดวงของท่านนะครับในวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้จะเป็นไปในแนวทางใดนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลัง ความเมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวง ผ่านมาทางไพ่ยิปซีไอปอได้เปิดออกมาอ่านให้เป็นแนวทางกับผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอไพ่ใบแรก ที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนโดยรวมๆของผู้ที่เป็นชาวราศี กรกฎที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิดไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอก สามดาบนะครับ ก็เหมือนกับชาวราศีหรือลัคนาใดสักอย่างจำไม่ได้นะครับที่เจอสามดาบขึ้นมาใบแรกนะครับซึ่งอาจจะบ่งบอกถึง บางทีนะครับที่ผ่านๆมานั้นอาจจะมีหลายๆอย่างหลายๆสถานการณ์นะครับที่เข้ามาทำให้ชาว ราศีกรกฎเจอกับปัญหายุ่งยากอะไรมากมายเข้ามานะครับที่ต้องรับมือต้องแก้ไข นะครับ ที่จะทำให้ท่านยังหวั่นไหวในกับสถานการณ์ต่างๆนะครับที่อาจจะต้องทุ่มเทในการที่จะฟันฝ่ากับปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนมาเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับที่ต้องรับมือต้อง คลี่คลายแก้ไขหรือจัดการในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับที่จะให้ไปสู่ความ ปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับจึงอาจจะทำให้ต้องทุ่มเท เป็นพิเศษหน่อยนะครับในช่วงนี้ที่จะต้องแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ สภาวะต่างๆนั้นก็จะมีความสำเร็จนะครับกับการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆแล้วก็จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับด้วยความเป็นสิบเหรียญนะครับไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคปัญหามากมายก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะ ความยุ่งยากต่างๆนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้กระทบกระเทือนบั่นทอนต่อ สภาวะต่างๆนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถมีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีและก็สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับในความสำเร็จที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ10เหรียญในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับที่ผลประโยชน์ เข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับแต่สภาวะต่างสังคมนะครับที่อาจยังทำให้ ชาวราศีกรกฎนั้นนะครับเก็บมาเป็นกังวลนะครับซึ่งบางทีในสถานการณ์ต่างๆนั้นไม่ได้เป็นผลอะไรในทางลบๆที่ให้เกิดปัญหาเกิดความยุ่งยากนะครับแต่บางทีนั้นด้วยความหวาดระแวงด้วยความกังวลด้วยความคิดมากอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้ชาว ราศีกรกฎนะครับพบเจอในต่างสังคมแล้วเก็บมาคิดมากังวลในใจของตัวเองอันนี้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของ สภาวะอารมณ์ต่างๆนะครับที่บางทีในโลกปัจจุบันนี้มีอะไรเข้ามามากมายนะครับในสังคมรอบข้างให้เราได้พบได้เจอซึ่งบางทีบางสถานการณ์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะครับแต่เราก็เก็บมาคิดกังวลบางทีผลจากผู้อื่นได้รับผลกระทบนะครับในเรื่องทางการงานในเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านนั้นเก็บมากังวลกลัวว่าในสถานการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างอะไรบ้างจะส่งผลกระทบมาถึงตนบ้างอะไรบ้างแต่โดยความเป็นจริงแล้วนะครับในสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเข้ามากับชาวราศีกรกฎเลยนะครับแต่ท่านเก็บมาคิดใส่ใจเองอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับที่บางท่านก็อาจจะทำให้ท่านนั้นเจอสภาวะของความเป็นโรคซึมเศร้าเลิก เสียสุขภาพจิตสุขภาพกายอะไรได้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเข้ามานะครับในสภาวะต่างๆจากปัญหา ต่างการงานการเงินความสัมพันธ์ที่เข้ามาหรือสภาวะต่างสังคมจากเพื่อนฝูงอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะเกิดขึ้นในภพให้เห็นได้เจอก็มองในแง่ที่สดใสอยู่เสมอนะครับให้คิดบวกในทิศทางที่ดีอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับก็ไม่ควรที่จะเก็บมาให้กังวลในจิตใจของเราที่จะเป็นสภาวะของทำให้มีความเสื่อมโทรมนะครับก็ควรที่จะปล่อยวางในสถานการณ์ต่างๆนะครับและความเป็น สำเร็จมั่นคงนะครับราชาถือเหรียญนะครับในสภาวะของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับญาติพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรก็ตามนะครับก็มีความสัมพันธ์กันในทิศทางที่ดีหรือพลังสนับสนุนอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับหรืออะไรก็ตามที่ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีวะของเรานะครับมีพลังที่ดีที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งคนในครอบครัวก็มีพลังสนับสนุนอย่างมีคุณค่านะครับที่จะทำให้ท่านบริหารจัดการ นะครับเรียกว่าแม้ท่านจะเจอสภาวะอะไรทำให้คุณคิดกังวลก็ตามนะครับก็จะได้รับการดูแลใส่ใจจากครอบครัวอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องได้รับชัยชนะนะครับอกไม้เท้านะครับในสถานการณ์ต่างๆกับการบริหารการจัดการของท่าน ที่มีความสดใสนะครับออกจากสภาวะความกังวลนะครับซึ่งชาวราศีกรกฎอาจจะต้องสร้างพลังแห่งความสุขสดใสให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ท่านจะได้รับชัยชนะในการบริหารในการจัดการในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สร้างความมั่นคง The Emperor นะครับอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นนารี เป็นศัตรูหรือเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับท่านก็สามารถบริหารจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นนะครับให้เกิดความมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีกับการบริหารการจัดการอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับ และก็ปัญหาต่างๆนะครับให้ตัดจบลงไปนะครับแล้วก็จะไปสู่การเกิดใหม่นะครับที่บางทีนั้นปัญหาต่างๆอาจจะบ่งบอกถึงการถูกตัดจบด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการเกิดใหม่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้า มาแทนที่หรือท่านจะตัดจบความวิตกกังวลอะไรต่างๆได้ เสร็จสิ้นในทิศทางที่ดี และก็สู่เส้นทางของการเดินหน้าด้วยความเติบโตต่อไปในทิศทางที่สดใสนะครับที่จะสร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง หรือบางท่านนะครับที่อาจจะมีส่งผลกระทบมาจากความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่อาจจะมีปัญหาแล้วตันให้ชาวราศีกรกฎเก็บมาคิดกังวลให้ส่งผลต่อการงานธุรกิจของท่านอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะสามารถกำจัดปัญหาเหล่านั้นออกไปได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับตัดจบ กับสภาวะที่เข้ามากระทบกระเทือนจากความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับให้ยุติให้สิ้นสุดลงแล้วก็ดูแลในสถานการณ์ต่างๆนะครับให้มีการเดินหน้าเติบโตสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ เด็กถือดาบนะครับด้วยศักยภาพความเชื่อมั่นของท่านนะครับในการที่จะบริหารจัดการให้สู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยสมหวังสมปรารถนานะครับอกไม้อกดาบนะครับ สภาวะปัญหาต่างๆจะถูกเยียวยาออกไปนะครับ ที่จะทำให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆได้รับชัยชนะเข้ามาเติมเต็มนะครับปัญหาต่างๆหลังจากที่ถูกคลี่คลายเยียวยาออกไปแล้วชัยชนะในความสำเร็จก็จะเข้ามาเติมเต็มนะครับบางสถานการณ์นั้นนะครับจะเข้ามาสร้างมีชีวิตชีวาให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานหรือเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์นะครับที่เข้ามาแบบเป็นประกาศที่ดีๆนะครับ judgment ที่บางทีบางสถานการณ์ท่านก็คาดคิดไม่ถึงนะครับสิ่งดีๆที่ถูกประกาศออกมาให้ท่านได้รับโอกาสดีๆสู่ความคึกคักสู่ความเติบโตมีชีวิตชีวารุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับที่จะส่งผลให้เกิดความเสียหายท่านก็สามารถที่จะป้องกันนะครับ ราชาถือดาบนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นใช้ทั้งเหตุทั้งผลใช้ความสุขุมรอบคอบในการพิจารณาไตร่ตรองนะครับไม่นำในเรื่องของอารมณ์มาตัดสินในปัญหาต่างๆนะครับแต่ใช้เหตุใช้ผลใช้ประสบการณ์ต่างๆบริหารจัดการแก้ไขนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าด้วยความสดใสนะครับโดยภูมิความรู้ด้วยความสามารถโดยศักยภาพของท่านนะครับก็จะ เดินทางเติบโตอย่างสดใสในทิศทางที่ดี The Hermit นะครับที่ต้องอาศัยในเรื่องของความสุขุมรอบคอบความใจเย็นนะครับการคิดในแง่ที่ดีที่บวกอยู่เสมอนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น บริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆนะครับจากว่าก่อนหน้านี้การงานธุรกิจต่างๆที่ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายได้รายรับที่อยู่ในสภาพซบเซาเป็นผลกระทบอย่างรุนแรงก็ตามนะครับท่านก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นนะครับฟื้นคืนชีพนะครับสู่เส้นทางของความคึกคักนะครับได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งบางท่านนะครับก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่พลิกโอกาสแบบท่านก็คาดคิดไม่ถึงนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านๆมาบางทีชาวราศีกรกฎเจอผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับเรียกว่ากระทบกระเทือนถึงสะเทือนถึงจิตใจนะครับซึ่งบางทีบางท่านก็กังวลนั่นเองนะครับที่บางทีกลัวว่าสังคมไม่เปิดโอกาสให้ท่านได้กลับมาเกิดใหม่สู่เส้นทางของการเติบโตนะครับ แต่สถานการณ์นั้นจะเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ที่ท่านคาดคิดไม่ถึงนะครับจะให้ท่านนั้นพลิกวิกฤตนั้นนะครับให้เป็นโอกาสที่ดีที่สร้างความคึกคักเติบโตจะทำให้ท่านนั้นดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาแบบมีชีวิตชีวานะครับก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ได้รับชัยชนะกับการบริหารการจัดการที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับอะไรที่เกิดเป็นอริเป็นปัญหาเป็นศัตรูทำให้เกิดความเสียหายนะครับสถานการณ์นั้นจะถูกแก้ไขออกไปแล้วก็สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์10เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่าน ในช่วงนี้นะครับกับความสำเร็จดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มสมบัตินะครับในดงเงินดงทองที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้ครอบครัวนั้นได้รับผลในทิศทางที่ดีไปด้วยนะครับที่มีความมั่นคงทางการเงินทรัพย์สินนะครับราชาถือเหรียญนะครับในเรื่องของปันตุนะครับ ที่ทำให้ตัวท่านและก็ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนะครับได้รับผลทิศทางที่ดีที่มีความมั่นคงทางการเงินบางท่านก็มีเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงในช่วงนี้นะครับ ที่ถูกประกาศสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับผลนั้นนะครับกับสิ่งดีๆซึ่งบางทีที่ผ่านๆมาบางท่านหลายๆท่านนะครับในเส้นทางการเงินที่อาจจะไปสูญเสียในเรื่องของการเสี่ยงดวงหลายๆท่านนะครับที่มีผลกระทบเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับเรียกว่าบางคนในการเสี่ยงดวง บางทีก็งวดต่องวดก็ไม่สามารถทำให้จัดการ งวดจนงวดได้นะครับบางทีก็มีการค้างอะไรให้เกิดขึ้นเป็นภาระก่อนหน้านี้นะครับกับการที่ท่านไปทุ่มเทเสี่ยง ให้เกิด โชคลาภแต่ไม่ได้รับผลสำเร็จเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ได้รับผลกระทบกระเทือนทางการเงินแต่ต่อไปนี้นะครับท่านจะได้รับประกาศดีๆนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้น ได้รับกับ สิ่งอำนวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาโชควาสนาของท่านนะครับก็มาเกื้อกูล ด้วยความเป็น10เหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆกับการเสี่ยงดวงด้วยความเป็นราชาถือเหรียญซึ่งบางทีนั้นนะครับท่านอาจจะ หลายๆท่านก็จะไม่ได้รับเป็นผู้ที่มีโชคลาภเองก็ได้นะครับบางทีก็จะเป็นคนในครอบครัวนะครับที่มีผลในส่วนนี้แต่ท่านก็มีผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ส่วนร่วมเข้าไปด้วยกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆผลประโยชน์ก้อนมากมายนั้นเข้ามาเติมเต็มนะครับที่จะเข้ามาสร้างความมั่นคงทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยนะครับ ออกจากสภาวะความขาดแคลนที่ได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาได้รับชัยชนะในทิศทางการเงินของท่านด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับมาพลิกชีวิตชีวาเกิดใหม่สู่เส้นทางของการมีกินมีใช้มีจ่ายนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์ เส้นทางของความร่ำรวยเข้ามาเติมเต็มต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับช่วงนี้ท่านก็จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งในเส้นทางการเงินนะครับซึ่งบางทีการเรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆที่ได้รับผลกระทบทางการเงินนะครับท่านจะเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาบริหารจัดการทางการเงินของท่านอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้นการจะจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มีการตื่นรู้ตื่นตัวคำนึงถึงผลประโยชน์ให้เกิดมาก แบบสูงสุดนะครับก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินออกไปนะครับก็เป็นการ บริหารจัดการให้ได้รับชัยชนะในเส้นทางการเงินใครที่เกิดผลกระทบทางการเงินแบบบาดเจ็บนะครับท่านก็บริหารให้เก็บออมสะสมอย่างมั่นคงยิ่งขึ้นใช้จ่ายในที่จำเป็นก็ทำให้ท่านนั้นพลิกชีวิตในเส้นทางการเงินสู่ความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่โสดบางคนนะครับอาจจะเพิ่งโสดหมาดๆที่อาจจะเพิ่งผิดในเรื่องของความผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับบางคนอาจจะเพิ่งจบ ความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับที่เคยมีชีวิตครอบครัวนะครับแล้วก็รักไม่สมหวังไม่สมปรารถนานะครับที่มีผลกระทบก็มามากมายร้ายแรงแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ของการจบหย่าร้างเลิกรากันอะไรนะครับก็มาใช้ชีวิต แบบเป็นโสดๆที่เพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับท่านก็อยู่แบบมีความสุขในทิศทางที่ดีนะครับอยู่กับความผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็อยู่กับการรักตัวเองอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังไม่มีสถานการณ์ความผูกพันอะไรเข้ามานะครับ ก็อยู่แบบโสดๆอย่างมีคุณค่าต่อไปอย่างมั่นคง บางท่านนะครับอาจจะมีสภาวะของความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็ได้นะครับที่บางทีก็อาจจะพึงพอใจกับการพบกับใครในต่างถิ่นแดนไกลที่อาจจะเกิดขึ้นจากโลกโซเชียลนะครับโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะทำให้ท่านพบกับความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีการสื่อสารถึงกันนะครับแต่อาจจะเป็นการพึงพอใจใครสักคนหนึ่งที่เก็บไว้ในความรู้สึกของตัวเองที่ยังตามสืบตามส่องตามดูสังเกตการอยู่เท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้เกิดความรักความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนบางท่านนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีรักเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งบางทีแม้นบางท่านจะมองไม่เห็นทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาก็ตามนะครับแต่ด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่จะส่งผลจากอดีตชาตินะครับที่ถูกกำหนดให้ได้มาเจอความผูกพันกันอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะครับที่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่กันก็จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามา เริ่มต้นผูกพันแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับที่บางทีท่านก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะมีความรักความสัมพันธ์อยู่ๆก็มีสิ่งดีๆเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความผูกพันนี้เมื่อก่อตัวขึ้นแล้วก็จะมีการ พัฒนาต่อไปนะครับที่จะเป็นคู่รักคู่ชีวิตกันต่อไปที่ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่ส่งผลมาจากอดีตชาตินั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการได้เริ่มต้นความผูกพันที่จะมีเข้ามานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับที่ผ่านมาบางทีหลายๆคู่นะครับที่จะมีผลกระทบในความรักความสัมพันธ์ที่มีอะไรเข้ามานะครับ ให้บั่นทอนต่อจิตใจต่อร่างกายนะครับซึ่งบางทีในปัญหาต่างๆที่ชาวราศีกรกฎนั้นได้ผลกระทบนั้นบางทีก็จะไม่ได้มี เป็นปัญหาเข้ามาโดยตรงนะครับแต่บางทีนั้นชาวราศีกรกฎเก็บมาคิดกังวล ให้เกิดขึ้นในตัวเองเท่านั้นเองนะครับซึ่งบางทีนั้นบางทีก็ไปเห็นจากสภาวะความ ผูกพันของสังคมนะครับที่เห็นกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เก็บมาคิดมากังวลกลัวว่าจะเกิดขึ้นกับในสภาวะความรักความสัมพันธ์ของตัวเองบ้างอะไรบ้างนะครับกลัวว่าปัญหานั้นจะเข้ามาสร้างให้เกิดการจบสิ้นในความรักความสัมพันธ์เหมือนกับคู่อื่นๆบ้างอะไรบ้างนะครับจึงอาจจะเก็บมากังวล นะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะมีการ ตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะดูแลในสถานการณ์ต่างๆทั้งปรับสมดุล ปรับอารมณ์ของตัวเองนะครับให้จบสิ้นกับสภาวะของความวิตกกังวลนั้นแล้วก็ดูแลนะครับเยียวยากายใจของตัวเองนะครับให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งให้มีความมั่นคงที่จะมาดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ของตัวเองนะครับให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็ไม่เก็บสภาวะทางสังคมมาให้บั่นทอนจิตใจของตัวเองและก็ดูแลใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ของตัวเองอย่างมีคุณค่านะครับแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีปัญหาต่างๆนะครับที่มีการหงุดหงิดบ้างเสียอารมณ์บ้างไม่สบอารมณ์บ้างนะครับถูกเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับแล้วก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปนี้ทางที่ดีได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีการตื่นรู้ตื่นตัวมาพลิก ให้มีชีวิตชีวาในความผูกพันและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังได้รับการดูแลนะครับด้วยความใส่ใจกันอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลมั่นคงอย่างต่อเนื่องเดินหน้าเติบโตด้วยความมั่นคงนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับก็ขอชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขและก็มีความอบอุ่นมั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ